สวัสดีครับ ลาวพัฒนามาแล้วครับ เลขจับวินลาวพัฒนา ใครติดตาม มารับชมกันเลยครับลาวพัฒนาครับ เดินมาแล้ว สิบห้า งวดติดครับ ยังไม่หลุดครับ ใบนี้เป็นใบที่สองครับ มาดูสถิติครับ ผลคำนวณ ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด เก้า ผลออก สี่ สาม สาม ล่าง เจ็ด สี่ เข้าล่างครับ ผลคำนวณ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า ผลออก หก เก้า เจ็ด ล่าง หนึ่ง หก ที่เข้าบนเข้าล่างครับ เต็มคาราเบลครับ ผลคำนวณ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า ผลออก สาม สี่ สี่ ล่าง เก้า สาม เข้าล่างครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด เก้า ผลออก ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ อันนี้เข้าบนเข้าล่างครับ เต็มคาราเบลครับ ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า ผลออก ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ อันนี้ก็เต็มคาราเบลบนครับ เข้าบนเต็มคาราเบล ผลคำนวณ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า ผลออก แปด ศูนย์ สาม ล่าง ห้า แปด เข้าบนครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผลออก สี่ แปด ศูนย์ ล่าง หก สี่ เข้าล่างครับ สอง ห้า หก เจ็ด แปด ผลออก ห้า สอง เก้า ล่าง สอง ห้า เข้าล่างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ผลออก สอง สาม สาม ล่าง แปด สอง อันนี้ก็เข้าบนเข้าล่างครับ เต็มคาราเบลครับ ผลคำนวณ ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ผลออก แปด เก้า เก้า ล่าง เก้า แปด อันนี้ก็ทั้งบนทั้งล่างครับ เต็มคาราเบล ผลคำนวณ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ผลออก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ล่าง หนึ่ง เจ็ด อันนี้ก็เต็มคาราเบลบนล่างครับ ผลคำนวณ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผลออก ศูนย์ สาม สี่ ล่าง สอง ศูนย์ อันนี้ก็เต็มคาราเบลทั้งบนทั้งล่างครับ สี่ตัวแตกเลยครับ ผลคำนวณหนึ่งสองสามสี่แปด ผลออก หนึ่งสามแปดล่างเก้าหนึ่งอันนี้เต็มกระเบลบนครับสามตัวบน ผลคำนวณ ศูนย์หนึ่งสองห้าแปดเก้า ผลออก แปดสามหนึ่งล่างแปดแปด เข้าล่างครับ งวดที่ผ่านมาครับ ผลคำนวณ หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดเก้า ผลออกสองเก้าเก้าล่างสี่สอง เข้าบนครับ กระดาษหมดแล้วครับ เดี๋ยวขอกระดาษแผ่นใหม่ก่อนนะครับ เอาละครับ วันจันทร์ที่สิบแปดทับเก้าครับ ว่าจะได้เลขอะไรครับ วันจันทร์ที่สิบแปดทับเก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก ศูนย์สามสี่ห้าหกครับ เลขจับบินไว้ที่สองครับ เลขจับบินไว้ที่สองศูนย์สามสี่ห้าหก เอาไปตัดกับใบที่หนึ่งนะครับ จะได้เลขน้อยตัวลงครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ